สำหรับคนคนนี้ค่ะทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็รู้แล้วค่ะว่าสาเหตุที่มดดำคชาภาป่วยปากเบี้ยวและอาการไม่ดีขึ้นสักทีเนี่ยคือเกิดจากอะไรกันแน่ถึงขนาดต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะต้องบอกก่อนว่ามีหลายคนสังเกตความผิดปกติของมดดำคชาภาหลังจากที่เวลามดดำอ่านข่าวเนี่ยดูเหมือนว่าปากจะเบี้ยวๆนะคะไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำสักเท่าไหร่ค่ะจนมีคนเข้ามาถามในคอมเมนต์ต่างๆนานาแบบว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับมดดำหรือเปล่าทำไมแบบหน้าดูแปลกๆไปแถมไม่พอค่ะมดดำคชาภาเองเนี่ยก็โดนหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนด้วยหลังจากมีการจัดรายการแฉเสร็จนะคะทางด้านของมดดำเองค่ะมีการออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับชูนิ้วบอกว่าโอเค แล้วก็เขียนแคปชั่นนะคะบอกว่าเสร็จแฉเข้าโรงพยาบาลต่อจบ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเพจรายการแฉเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความเอาไว้เหมือนกันนะคะบอกว่าสรุปการวินิจฉัยจากคุณหมอของคุณมดดำเช้านี้การสแกน เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อหาสาเหตุและสิ่งผิดปกติปรากฏว่าเส้นเลือดส่วนสมองเนี่ยมันมีอาการเหมือนว่ามีอาการเหมือนปกติดีนะคะไม่ได้พบก้อนเนื้อบริเวณกกหูแต่อย่างใดแล้วก็ไม่พบความผิดปกติอื่นๆร่วมด้วยจึงสันนิษฐานว่าสาเหตุของการที่มีอาการปากเบี้ยวแล้วก็หลับตาไม่สนิทบริเวณตาขวานั้นเนี่ยเกิดจากการอักเสบของกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าค่ะแล้วก็อาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุด้วยกันนะคะอย่างเช่นการถูกกระตุ้นบางอย่างพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อยความดันผิดปกติหรือว่าอาจจะมีอาการเครียดสะสมซึ่งอาการเนี่ยมันสามารถหายขาดได้ภายในระยะเวลาสองสัปดาห์ไปจนถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะโดยคุณหมอจะมีการให้ยารักษาอาการไปรับประทานต่อที่บ้านนะคะรวมถึงให้คนไข้เองเนี่ยบริหารใบหน้าด้วยตัวเองบ่อยๆให้คนไข้เนี่ยพูดเยอะๆพยายามใช้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเยอะๆในช่วงแรกนะคะแต่ ถ้าหากว่าคนไข้เนี่ยมีเวลาสามารถรักษาอาการด้วยการกระตุ้นไฟฟ้าหรือว่าฝังเข็มได้บริเวณกล้ามเนื้อใบหน้านะคะดังนั้นจึงสบายใจได้เลยค่ะว่าอาการของคุณมดดำเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นและหายในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะอันนี้คุณหมอก็ออกมาวินิจฉัยอาการเบื้องต้นเอาไว้แบบนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะขอให้คุณมดดำเนี่ยหายจากอาการป่วยโดยเร็วค่ะ